โดยอ่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยกลับมาต่ออีกเนาะทาง พ่อเนาะพ่อกรเพิ่น พอดีว่าสิกินข้าวเที่ยงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยง สามัคคีพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายๆคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณนำที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ อ่าถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าไปติดตามชมกันเลยพี่น้องเนาะกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โดย
ปลา
ชาติไทย
ไข่ก็เต็มถาดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เดียนไข่บัดนี้
เออเรียง
เต็มถาด
ยับเข้าไปกว่าน้องมวยกะ
จะเอาอะไร
เออเรียงเรียงเออใช่เลยลูกเอ้ย
เอ อเอาลืมน้องมวยยังไม่ได้ทักทายพี่น้องได้นี่
เขาเลือกสัญชาติไทย สามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่ถูกเอาไหม
โดย
เออเจ้าอาเอาหน้าใจกลางแล้วก็เอาอัน
โดยโห
เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ไข่เรียนใส่ขอบเลยลูกเด้อ
มันจะมีส่วนต่างอยู่นิดๆหน่อยๆ
ทางสาวแก้วกับน้องเตี้ยนี่เป็นคน
เรียนเลย
เราเขาต้องแนะนำเขาถ้าให้ผมแนะนำผมไม่เลือก
อ่า
เออเรียงกันไหนลูกเอ้ยเรียงกัน
สัญชาติไทย สิทธิประโยชน์ต่างๆมี
เอาสิเนาะ
เรียงติดติดกันเลยลูก
เด้อ อย่าได้สบายนะ
ลูก
อืมหน้าตาน่ากิน
มีลูกคลอดลูกออกมาก็ได้
ขึ้นกว่าเก่า
อ่า
เจอกันไปได้มาเพิ่มสไตล์แล้ว
เลือกเอาไปเป็นสัญชาติไทยลูกก็ได้เดือนละหกร้อยตั้งแต่แรกเกิด จนถึงหกขวบ พอเข้าเรียนจะมีอ่า
สามจานเนาะ
ค่า
เดี๋ยวพอละ
อะไร
หมกพริกสามหมากแม่นบ่พ่อ
พอ
สามหมากแม่นบ่
ไป
หมักเพชรหมักเพชร เนี่ยใส่สามแม่นบ่
นี่ตัวนี้เนาะ
พอแล้ว
พอเลยเนาะ
เดี๋ยว
ตัวนี้มีแต่น้ำเดียวๆให้เพิ่นทอกใส่กันเอา
มันเป็นจริงไหม
อ่าใส่ลูกเนี่ยครบตัว
ครบสามจาน
เคี้ยวเคี้ยวให้ดูก่อน
ที่ตำ
มันจะปากเคี้ยวก่อนถ้า
อืม
ถ้า
เผ็ดก็โอเค
พอได้จะสบาย
<laughs>
โอ้
เออไว้ไว้ใส่ทั้งนั้นอีก
มันมันก็
อันนี้นะบ่เพชรได้สำหรับ
เด้
มันก็ติดมาจากนู่นแหละจากคำไพ่
ลูกนะ
อืม
นั่นละ
สำหรับลูกบ่เพชรได้หนิพ่อเอ้ย
ให้เรียกเป็นสัญชาติไทยสิทธิพยาบาลต่างๆพออยู่เจ้าผมเนี่ยจะเป็นพลเรือนนะ
พ่อได้พ่อ พ่อกัน
โอ้
พอหกสิบปุ๊บ
น่ากินแท้
ได้เลยเงินเดือนผู้สูงวัย
บ่ได้แม่นตำหุ่งได้น่ะ
เจ็ดสิบก็เจ็ดร้อยแปดสิบก็แปดร้อย
ตำรวมตำรวม
มาถึงเก้าสิบก็ให้พัน
จานหน่อยได้เนาะ
ตำมั่ว
แล้วก็มีบัตรสวัสดิการ
แม่นแม่น เฮาบ่มีจานใหญ่เด้
จ่ายสามร้อยห้าร้อย
ใช้จาน
จานยาวเด้ถ้าเพิ่นเฮ็ดในปกตินี่มันมีจานแบบนี้แต่ว่า
ข้าวสาร น้ำตาล
แม่นจาน
มันยาวเด้
น้ำมันพืช
จานเป็นถาดยาวๆแน่
แม่นแม่น
พอใช้ได้บางบ้านเขาทั้ง
มันจะได้เรียนได้งะได้หลาย
ครัวเลยโอ้
ถ้าว่า
แม่น
ยคุณลุง
จานยาวนี่เขาเสียนตอมหุ้งน้ำ
มาถึงเวลาไปขนเข้ามา
แม่นอันนี้บ่เห็นหมักหุ่งเลย
ที่
บ่เป็นหยัง
เบิดเลย
ที่
กินอันนี้บ่ได้จังกินตัวนั้นนะ
ที่ก็เยอะรถก็มีบ้านก็หลังใหญ่
ใช้คนละจานนะก็ได้บ่
กินลงเป็นสั้น
สมบัติคนจนไปได้ยังไง
หรือว่าเอาอันฮอนดอกนี่ใส่อันละ
มี
จานบ่ล่ะ
มันจะตัว
ช้อนเทิงก็ได้
ใช้คนละจานนะเราอะ
ใส่ทองขึ้นละห้าบาทไปรับห้าร้อย
หรือว่าเอาฮอนดอกนี่กับอ่า อันนี้นี่ใส่จานเอาเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ทองนะเป็นเป็น
เอาไข่นี่ป้าใส่น้ำตำหุ่งสิบ่
อ่าเป็น สร้อยนะสร้อย
น่าจะแบบนั้นนะ
เครื่องราง
มันมันจังเห็นตำหุ่งเนาะ
โซ่
แม่นแม่นแม่น
ผมไม่
เอาแบบ
อืม
กล้า
นั้นซะ
อ่ะอ่ะอ่ะนี่นี่จานเลย
ใส่แล้วแขนกลัวแขนขาด
ของหมออืม
มันฟันแล้วดื้อๆนะแขน
ตาม ตามสูตรพ่อคนได้พ่อคนบอกว่าเห็นแบบนี้เลยตามหุ้งแล้วก็เอา
รถจักรยี่ห้อฮอนด้าของไทย
พอก่อนบอกให้ตามแบบนั้นบ่
เจ็ดหมื่น
แม่น
แต่ว่าโอ้เพิ่นก็คิดว่ามันมีอ่า
ทางฝั่งไทยก็ห้าหมื่นกว่าบาท
จานยาว
จานยาวเด้
อ๋อ
แล้วเอาไป
มีจานยาว
แบบนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง
ถ้าเขาฮอนด้ามาเลยไม่ใช่ฮอนด้า
ย้ายใส่จานนะ
อืม
โอ้ยระวัง เออ
พ่อกินสมบ่
เผลออยู่บ้าน
เอาพ่อกินเปรี้ยวไม่ต่ำมาหุ้ง
ไม่เปรี้ยวเอาพอดีพอดี
พอดี พอดีลูก
เอาเลยได้ จะได้ก็งึดได้ละวะถ้าผู้ดีอันปากลูกนี้พอสิกินซ้ำได้ละวะ
เผ็ดเลยนี่ เผ็ดเลย
เออใส่ไปซั่นนะลูกเอ้ย อืม
ปลายคน
อืม เอาจานมานี่ลูก
เป็นปลาของ
จอม
เรียกยากเขาก็เรียกเข็มพรเลย
จอมแจม น้องเข็มพร
เรียกยาก
เรียกง่ายดี
แต่ว่าเขาไม่ใช่ชื่อเด่นชื่อนี้นะ
ยังบ่ทันแล้วเพิ่นก็เนาะดำไร่ดำนานี่ก็
ไม่ได้เรียกเสียงเขา ชื่อเด่นแต่ก่อน เมื่อก่อนเขาไม่ใช่ชื่อนี้เขาบอกแล้วว่าชื่อก่อนมันไม่ใช่
ชื่อคุณพรแต่ก่อน
ชื่อชื่อเล่นนะ
เฮ้ยพอสุพวกพอสร้างเลยสะ
ชื่อเล่นจอม เออกระเวงก็ได้หรือว่าเอิญเพิ่นมากินรวม
เขา
เอิ้นมากินห่วมพี่แล้วพอ
กับพ่อเพิ่นก็ได้
เขาเรียก
พอตู้พอตู้นะ
ว่าจอมเนี่ยมันเอื้อนยากสั่น เลย
พวกพอตู้หั้นนะ
เอ้ย ไอ้ชื่อเก่าน่ะมัน
เออเดี๋ยวเรียกมากินกันแน่นอนแซ่บเนาะหลายคนกิน
เออเออเออถ่าได้ได้บ่เพื่อเพิ่น
เอาใส่ปลาร้า
เผื่อมาล้างมือ
มาเนาะล้าง
กินก่อนมันแซ่
ล้างมือล้าง
มือ
บกว่า
อันนั้น
อืม
ฮะ
ล้างตนล้างโต
กินก่อน
เออเดี๋ยวลูกเฮ็ดให้กินเอ้ย
พ่ออื่นก็ไม่แซ่บนะถ้าถ้ามันจะมีแซ่บสูตรแม่บุญล้ำกับไอ้
เอื้อเอื้อมิ้นและเอื้อเอื้อหมวย
ปากแดงๆน่ะ
โทษนะว่าพี่
แล้วไปจ้างโรงงานก็ทำสโลแกนจ้างเขา
โอ้ป้า ต
เอาสติ๊กเกอร์ไปปิด
บ่ได้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าโรงงานก็ทำ
อืม
ทีนี้มีเรื่องกันก็เลยปลาร้าปากแดงหายไปเลย ถ้าในดูในไลน์จะชื่อพิมพ์ริพาย
เป็นไงระวังน้ำลายหือลงน้ำเด้อ
ถ้าปากแดงเป่ามัน
<laughs>
โดนฟ้องร้องอะไรไม่รู้โอ้
แล้วป้านั่งมินตา
ไม่จ่ายเงินโรงงานปลาร้าเขา
เอาหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โกงเขา
อืม
คนเราเนี่ย
เออ
บอกซื้อกินให้หมดเขาติดไม่นาน
ให้ข้าวซุปก่อนก็ได้ เอามากระด้านมาใส่ปากมันหน่อยอ่ะ
ตำบักหุ่งสิบ่คายเครื่องก่อนบ่
บ่คายดอก
อ่าตัวตัวข้าวซุปก็มีเลย
อืมกินถ่า
เอ้ยขึ้นฮอดบาปยาวดิ
มา
ลูกป่าเอ้ย
โอ้ยคือถอดพอ
อยู่ใส่นอ
พอเราบอกเอาสมอะไรพอดีได้เพิ่มใส่ตอนเนาะ
อืม
บ่เห็นเราเนาะ
เชฟยาว
เชฟยาว เชฟยาวตำส้มตำสู่น้องปลากิน
โอ้โห น้ำเหรอ
ปลาร้ามุดขวด
แต่ลีลา
ขายอยู่
เคยเห็นเธอนะ
แต่ลีลาเยอะเหมือนกัน
เรียงวันเนี่ย
แกงหน่อไม้เนี่ยโอ้
หมาย หมายไว้บ่
ยเบี่ยงตั้งแต่ นู่นเจโนมาฮอดนาแพกเลย
โอ้ชอบ <laughs>
ก็จะถึงหมอ
ของของพ่อนี่บ่ต้องตำลายเนาะเพราะว่าเรากินผู้เดียวได้มันเผ็ด
ตากินก็พอไหมลูก
ปลา
ไม่เผ็ด
ค่ะค่ะ
เออ
ปลาก็กินบ่ อืมเขากินบ่ได้เผ็ดเด้อ
น้องฟ้า บ่ได้กินเผ็ด
เออนี่พอดีแล้วนี่กับพ่อ
น้ำพริกแบบนึงก็บ่อยากแกะแหล้ว
พอดีแล้วทั้งพ่อทั้งพ่อกรแล้วก็บ่ได้กินเผ็ดคือกัน
เออ
ว่าบ่ได้กินเผ็ดหากไปกินอยู่ห้านนั่นสั่งเอาแซ่บๆหูจน
แซ่บสั่งอยู่ห้าน
ไม่ถ้าถ้าถ้าเขาเรียก
ออกฮ้อน
มันจั่งซ่าดีอะ
ไอ้ตำเล็บมือนางฝั่งไทยก็เรียกเล็บมือนาง
ถ้า ถ้าอันว่าอัน
ตำนิ้วนาง
สิสั่งบ่เผ็ดเขากับ
เออแต่ฝั่งไทยก็เรียกเล็บมือนางยำก็ได้
อ่า
เอามายำกินก็ได้ แต่เครื่องปรุงมันจะเยอะทั้งผักเลมทั้ง
ตำอีกครกหนึ่งบ่
ตามครกนี่บ่เผ็ดได้ว่าเอานะ
โอ้
ดอง
แซ่บ
ตำพิเศษ
ปุ๊บ
แซ่บแม่พิเศษ
แล้วใบ
ทั้ง
ให้น้องปลากับพ่อ
ตั้งโอ
โอ้
ใบหอมหอมหัวใหญ่
แบบไม่ใส่หมักพริกเยอะ จ้ามาใส่ส้มตำนำ
แบบ
เออ
เยอะเครื่องมันเยอะ
ไม่ยัง
ว่าจานะมาใส่ส้มตำ
เอาเป็นน้ำแรกนะ
ครกนี่เป็นครกพิเศษพี่น้องเอ้ย
แม่
โอ้แป้ง
เพราะว่าทั้งพ่อกร
ไว้ไว้ใส่หยังอีกเนี่ย
ลูกชายผมอยู่กับผมปัจจุบันตอนที่เป็นแด้
กับน้องปลาเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้เนาะ กินธรรมดาธรรมดาพอดี
โอ้ไม่ใช่
กิโลละร้อยสามสิบ
นะพี่น้องเอ้ย
โอ้สิตำรวมเหรอบ่
บาท ตอนนั้นมันกิโลละแปดสิบ
โมแมนแต่ว่าจานนี่ใส่ตำหุง
หน่อยๆเองทำไม
ใส่ตำ
แต่พอ
เอ
มันขึ้น
น้ำ
หุงนะ
อ
แบบน้องปลาเลยเอา
ไข่ก็ขึ้น
อืม
ตัวน้อย
ราคา
อืม
ไม่ได้ขึ้นเฉพาะตรงนี้นะตรงนี้ก็ขึ้น
แล้วใส่ถ้วยก็ได้เป็นหยัง
พอตรงนู้นขึ้นมันกระดันมาตรงนี้ขึ้นแพงกว่าเก่า
ตำบักหุ่งแล้วใส่ถ้วยก็ได้บัดนี้นะ
เห็นว่ามาอย่างนี้ผมเลยถามว่าน้องปลากินน้ำพริกกะปิเป็นไหม
เออ บัดนี้ได้มันสินั่นกันเนาะมันบ่ถึงกันเด้
มีกะปิไหมมี
อืม
แต่ตามก็ตำพริกกระเทียมพริกสดนะ
เอาน้องปลาซีมตัวนี้ จางเค็มเผ็ดอยู่เลยตีเอาเลยล่ะ
อืม
มาลูก
แล้วก็จะมี
เป็นครกของเจ้าเด้ครก
ผสมคือ
แม่น
พิเศษ
น้ำตาล
โคกบ่เผ็ด
เพราะว่าข่อยมันกินเผ็ดมันก็บ่มีรสชาติได้เนาะมันบ่เผ็ดเนาะ
น้ำปลาใส่น้อยๆกะปิมันเค็ม
แม่
แม่
แล้วก็มะนาวบีบยวด
จางเค็ม
แป้งนัว
มันจะรสชาติ
แซ่บหลายไม่ใส่เยอะ
เอา
เอา
เอาค่ะพอดีแล้ว
อ่ามาจากรสชาติว่าพอดี
อ่าไม่ชอบหวานมากกว่านิดหน่อย
สิว่าเบิดสภาพเลยเขาว่า
แซ่บ
แซ่บ
โอ้
แซ่บว่าสิ
ย
เลือกสมมันนี่บ่ให้เว้า
ว่าวันวันวานนี้ผมไปซื้อ
สมบ่
หากแต่คอยมากเขาเรียกว่าสมสม
ไข่ วันนี้
อืม
เอาชมประมาณนั้นหนึ่งเลยแม่นบ่
ส้มๆหวานๆ
อืม
แต่ก่อนแล้วฝั่งนี้ฟองละสี่พันโอ้
เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่มักสมเพราะว่าเพิ่นสิขี่รถอีกเด้สไลด์
เดี๋ยว
แต่ว่า
อันท้องเสีย
อืม
การอะไรนะรับจ้างหาเงินหาอะไรเนี่ยไม่ได้เก็บกว่าเขาจะเก็บมันก็ขายได้ในเมืองไทยกิโล
มันก็สมมันก็แซ่บน้ำอ่อนสมหวานๆนะสักแก้ว
อืม
ละบาท
แซ่บแล้วล่ะพอ
ขวดขวดเบียร์
อ่ะ
อ้าวก็ซีมอีกบ่
เอา
ก็ต้องใส่ลังขายลังไม่กี่บาท
อืม
เป็นจั่งใด
แต่ที่แพงที่สุดคือ
สม
ส้ม
อร่อย
มะนาวเลย
ได้สไลด์
ของอลูมิเนียมของ
สมหมากเล่น
เออเติมน้ำตาลหน่อยนึง
น้ำอารมณ์
เติมน้อยหนึ่ง
มามาลงให้ยังบ่มีอะไรขายเลย
เพราะว่าพ่อเพิ่นยังสินั่งรถกลับอีก
ลังกระดาษแพงกว่าเก่าอีก
เพราะว่า อืม
ถ้ากินไม่ได้กินแกงมากิน
หมักนาวสองหมากอันมันอันหมักเล่นสองหมากเลย
ลังกระดาษใส่
ได้เลย
อืมส้มมักเด่น
เครื่องหยอดตู้เย็นมาเนี่ย
แม่นสมหมักเล่น
เพราะว่า
มาเลยมันสูงแฮง
ที่ใส่เครื่องอะไรต่างๆมัน
ทางพ่อเพิ่นสินั่ง
เล่นสุกแห้งเนาะ
มา
รถหั้นนะ
หากับไปเห็นค้าเทียงนะ
มันแบบสม
แต่ว่าพอจะได้มาจะรวบรวมได้ก็
เป็นนัวอย่างพอดีเนาะ
เธอจะเป็นปีไม่ได้ขาย
พอแล้วพอแล้ว
เป็นนัวพอบ่
พอ
แต่ร้านค้ามันรับซื้ออยู่ตรงไหนล่ะ
ปลาแหลกพอบ่ปะ
โอ้
น้อย
หรือว่าใส่อีกบ่ปลาแหลก
ใกล้ บ้านผมนี่ข้ามถนนก็เจอแล้วมันไปตั้งอยู่ในบ้านหมู่บ้านนะ
ก็ แล้วแต่ผู้กินแหล้วเนาะคันปากข้อยก็อยากจางหน่อยนึง
จางบ่
นั่นเอง
จางใส่น้ำปลาเนาะ
อืม
ไปกิน
ไปบอกไปสอนก็เด็กคือ
ใส่บ่หรือว่าใส่ปลาแหลก
แล้วแต่แล้ว
เด็กมันยัง
บ่ปลา
วุฒิภาวะเด็กยังอะไรวุฒิภาวะ
พอดีบ่ลูกปากเจ้า
ใส่ได้ก็ได้นะ
ยัง อ่า
เพราะปากจะว่าผู้กินได้เนาะถามผู้กินได้เนาะสไลด์เนาะ
สิได้สิได้มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
คอยมาจักรสชาติ
โลกภายนอกเขาอยู่แค่นี้
มันแซ่บมันน้อยฉันได้ผัดโชกันอยู่
ภายนอกเขาก็แค่ดงหิน
ไปซีมเบิ่ง
หรือข้ามไปก็แค่ขัว
นะให้แม่ตู้ซีมบ่จ้ะ
ให้
สะพานแค่นี้
ให้พ่อกรผู้ผู้ที่
เรโนเคยไปยัง
แล้วเพราะว่าเรากินเด้
อ่าอาจจะพังทอง
ครกนี่เป็นครกของเรา
เขาอ่ะ
ผมยังไม่เคยไปแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ให้พ่อกรผู้ชิม
ตัวนี้บ่เผ็ดเลยตุ
โรคประจำตัวเขาคือ
ปิ้งไก่น่ะเฮ็ดสองจานบ่แม่มัน
จางบ่
เมารถ
บ่ถึงกันเด้
แหลกอันนี้
เมา
แบ่งหลายๆจานแล้วไหมปิ้ง
นั่งหลัง
ปิ้งไก่น่ะมันบ่
ไก่
นั่งหลังก็มันเป็นฝุ่นก็
ถึงกันเด้
อันนี้สองพา
ซับอีกมันตอนใหญ่โพด
ผ้าปกหัวเอามันมัน
อ่า
เพิ่นซับ
คนที่เขา
ซื้อมาจากซื้อ
มาให้น่ะ
เบียร์นั่นแหละเอาผ้า
มาจากต่อจากตัว
สองตัว
ปกหัวใส่หน้ากาก
สองปิ้ง
สองตัว
บังไว้
บอกพอว่าหาปีเด้อว่ะ
สองโตสองตัว
แล้วก็
หาปิ้งพวก
โอ้น่าสงสารไม่จะไป
เอาคนเยอะว่ะบอกเพิ่นคนเยอะแล้วพ่อว่ะ
พาไปเที่ยวทางสุพรรณบุรีจะไปได้บ่นี่เนาะ
เออเนาะตอนยังซับอีกเด้อ
เออได้จะได้ถ้าอยากไปอะได้
อืม
ครับอีกลูก
จอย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 ยังมาแล้ว
กินยาแก้เมารถก่อนขึ้นรถหนึ่งชั่วโมง
รู้เหรอวะของเพิ่นให้มาแบบซี่ก็เห็นแบบซี่ได้แม่ใหญ่วะเนาะแม่เนาะ
ยามันจะออกฤทธิ์กี่ชั่วโมงแล้วก็กินต่ออีก
อืม
ดูคอยและพรจัดถึงเตีย
ขึ้นรถก็ต้องเตรียมถุงพลาสติกถุงก่อนไป
เบิ่งแน่
เออ
อ่ะ
ได้ถุง
สิเจ้าก็ซับมันก็
โอเค มาจานลูก
เออ
ซ้อนกัน
เออผู้ซับนะ
เรื่องนี้ถุงของ
เออดูปิ้งอยู่บ่หอสม
อ่ะแซ่บบ่แซ่บบ่จักได้บัดนี้เบิดเลยเด้อ
หอสมปิ้งอยู่บ่
เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้อง
บ่ดิบ
บ่แล้ว
ยาขึ้นรถอย่าว่ายามกินข้าวเยอะ
สม
ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ผมมากินยานี่วันละคืนนี้นิดเดียว
สมหมูอยู่เนาะ
แต่ข่อยบ่กินดอก
แล้วก็
ปิ้งไก่นี่บ่
อ่า
ชมนี่บ่
ไข่ทอดใส่หมูส้ม
ซับเลยลูกเอ้ย
ไม่เผ็ด พอดี ของหวานก็ไม่กินนอน
ผู้ฟ้า พี่น้องเอ้ยอาหาร
ก็ไม่นอน
สามสิบกิน
แม่ใหญ่คนขึ้นมาคนขึ้นมานี่
ตัวรอลูกเลิกงาน พอถึงสามทุ่มหน่อย
คือมาแล้วอาหาร
ข่อยละว่าสิเบิดเท่านี้ได้
ผมก็เตรียมตัว
อ่ะน้องปลาลูกละ
ออกจากบ้าน นั่งรอรถอีกชั่วโมงสองชั่วโมง รถไปกรุงเทพ
ถ้าว่าอันนั้นลูกอันนั้นน่ะอ่าพวกย่อพวกหยังอันนั้นก็ใส่ถ้วยเอาก็ได้เด้อลูกเด้อ
อืม
โอ้ยช่าง
อืม
ช่างสงสัยรอแม่ครัวแล้ววะนี่
จื้อเด้อจานของเจ้า
เออ
เลย
บ่เผ็ดได้ลูกตัวของเจ้านะ
บ่มีผ้าบ่ลูก
ตัวนั่นอยากเผ็ดได้ตัวแม่ตามก่อนนะเผ็ด
ทำงานปูนมันเอา มันเอาแน่ไม่ได้ ปูนมันเหลือมันก็จะแข็ง
พอแล้วบ่ใส่
แต่วันนั้นว่าตู้ไป
ยังจะ
เอาน้ำไปพรมมา
ไปกินข้าวเที่ยงสบายดีเด้อพ่อเด้อเป็นจั่งใดเนาะหิวแห้งอยู่บ่
สบายสบาย
สบายสบายซิว
ลูกคือมาหิวแห้งแท้
บ่นายกากว่านี้ หิวแห้งกว่านะ
โอ้พ่อเพิ่นเนาะมาแต่เช้า หาก็
ไก่
กินที่เดียวว่าซั่นพอแล้วเพราะว่าเรานั่งรถแล้วเพิ่นสิบ่กินหลายพี่น้องเอ้ย
วางหกเนี่ย หนึ่งสองสามสี่
มากินเทื่อเดียวแล้วจบว่าซั่นเนาะ
มันมีเป็นชุดของมันอ่ะ
กินข้าวเที่ยง
เอาเป็นสามชุดหนึ่งชุด
กลางวันมื้อนี้ก็ หลายๆหน้าหลายๆตาพี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มามา
บ้านข้างนอก
พี่น้องเลย
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยง
สีหนึ่ง ข้างในสี
น้ำ
นำกัน
หนึ่ง
กันเด้อทีม
อืม
พื้นอีกสีหนึ่ง
งานช่องยูทูบเบอร์แต่ละคนคุณเนาะ
นี่สำ
โดยสบายดี
สบายดีสบาย
เออ
ทุกคนเด้อ
ดีสบายดี
อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ
เออสบายดีก่อนแล้วเนาะ
มันก็สวยไปแบบนึง
ให้ทำประตูมามามาแต่แม่น่ะ
เสาเนี่ยหนูอยากทาสีตัดไหม
เออนี่ก็ยัง
ด้านนอกเป็นสีฟ้าเสาก็สีฟ้าเลย
เขาบ่เด้อ
ใช่เหรอ
มองไปมันก็เรียบ
สบายดี
เรียบตา
มันต้องใส่สีอะไรนะ
สบายดีขอโทษเด้อสบายดี
ต้อง
สบายดี
ถามช่างสีเขาว่า
สบายดีสบายดี
จะตัดสีอะไรมันถึงจะขึ้น
เชิญเชิญ
เออมันตัดแล้วมันขึ้น
เชิญ เอฟ ซี กระเป๋าทุกขึ้นมา
มากินข้าวก่อนพ่อกินข้าวก่อนค่อยคุยเรื่องเวียนเรื่องงาน
เนาะ
โดยกินข้าวก่อน
ว้าว
แม่แก้ว
สบายดี
สบายดีสบายดี
โดยสบายดีเด้อตั้งแต่เด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
สบายดี
มาเบิดบ่
เนาะ
มาเด้อมาเด้อลงในมือเดียวเลยมือนึงก่อนเขาไว้
มาแต่แม่พอสร้างนั่น
ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่า
แม่น่ะ
บ่ได้มาก็ได้กินข้าวร่วมกันได้นี่เพิ่นว่า
น้องปลาว่าอนาตามะม่วงอนาเอาอนา
ใส่ยัง
เนี่ยไข่
เอาไข่
เลี้ยง
ออกค่ะไข่เลี้ยง
ไข่เลี้ยงค่ะเห็นแล้วพี่น้องเลยวันนี้
เสาไฟ สายไฟสายนี้
พ่อเป็นเนี่ย
สายล่างมันเป็นสายขึงอีกสายนึงมันเป็นสายขึงเสาไฟไว้ไม่ไม่ดีต่อไปบ้านสาวโมใช่ไหม
สบายดีสบายดีทั้งบอกกร
ตู้ อ้าวยังไม่มาอีก
สบายดี
สบายดีเบิ้ล
สบายดีเลยเด้อใจได้ทาง
ถ้าบ่สบายนี่โยกเปลี่ยนบ่อยู่แล้ว
สบายดี
บ่บ่สำบายแล้วไป
ข้าวเที่ยง
มุกแล้ว
ไปลงมือลงมือ
ไปไหนมันสิค่ายเครื่องค่ายของ
เอาคนใหญ่มาเลย
มาเด้อ
ยังสาวไล่หรอวะเฮ้ยคือจะปล่อยอยู่ มาแล้วบ่โอ้ยมาแล้วเนาะ
ของเรารับประทานก่อนเจ้าอีกแล้วนานมาก็เรียกมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พ่อกินแล้วติดเอาช้อนวางนอก
พอ
เปิดก็ได้
จานไปลูก กินข้าวโฮมไฟกินปลาโฮมตอนคุยพี่น้อยเนาะปลาโฮมถ้วย
ถวยคำว่าห่วงคำว่าห่วงตอนนี้มันมันทันชุกเด้
พี่พี่พ่อใหญ่พี่
ก้อยเกี่ยวก้อยเกี่ยวชุบเลย
กว่าก็แย่งกินหมดก็เลยตักมาวาง
มาพี่ตู้
สบายดีเด้อ
อ้าวด้วยทั้งนี้เนี่ย
รู้จักดอกสา
เนาะว่าร่วมกันเด้
เอานั่งไป
<laughs>
หา
หามองนั่งก่อนเลย
นี่มานั่งอีกได้ไหม
ไม่ไม่เป็นไร
เพื่อนมาเลยดูเอ้ย
อะไรเด้
ป้าไว้พุ่นแล้ว
ป้าไว้พุ่นรถให้เขาเจ้าเอา
มาตามสัญญา
ไปแลกกู
ยำเข่าเด้อยำเข่าเด้อ
คอยหู้อยู่จะว่า
เปิดก็ได้จ้าแล้วสนุก
เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาอ่าอ่าอ่าลงมือ
ตั้งตะแคงก็ได้แทงแทงให้รู้ก็ยังตะแคงได้เนาะ
เปิดแม่เปิดท้าไหม
เปิดพาทิพย์
เปิดได้เปิดเปิดโทรมาเริ่มเลย
มื้อนี้มากินข้าว
เด้อเด้อ
สวยทางบ้านมามื้อนี้พอกรเพิ่นจะนั่งจะติดเดียวเลย
โดย
ได้เลย
ช้อนเลย
ข้างนั่งนี่ข้างนั่งนี่มันสิบ่เห็นแต่บ้านโคกบ่เลยข้างหลัง
ซีมึงเด้อพอตู้เด้อ
เจ้าเขา
อ่าตำหุ่งตัวนี้เด้อตัวเพชรเด้อนะเอาไปข้างในตัวนี้ตัวเพชรนี่ตัวตัวนั้นบ่เพชร
ทางนั้นได้จ้ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่าชุกจะได้กินที่ว่าเจ้านะ
เพราะว่าจานตัวนั้นเป็นของพ่อกรเพิ่นกินบ่เพชรเด้
เอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดี
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาเลยเอาเลยไป
พี่น้องเลย
ไม่เอา
อืมอยู่มาไข่แดงไข่แดง
เอาตัววายหิวใครหิวมันนี่แหละ
หัวมาใหม่กันเอ็นแซ่บเด้
ก็ไม่ถึงเว้ย
เนื้อแล้วลูกตำหุ่งเด้อบ่เติมเด้อ
พุงติดพุงจะกินจะกินหน่อไม้มาติดพุงก่อนกลางเด้อเออ
แม่เนาะ
ตามกว่ามันยังอยู่แต่เอ๊ะคือบ่ตามกว่าตามกว่า
มันมันมันบ่คู่กันบ่
หมอหุ่งก็ยังอยู่แต่สาลายมันก็ไปยันบ่แซ่บ
เอาหมวยกินอิ่มใครอิ่มมันนะไม่ได้ช่วยอิ่มได้ด้วยนะ
ไม่ยังก็มีอยู่นี่นี่
ว่าตามลายที่ว่าบ่แซ่บ
แม่น
ก็ถือว่าร้านเติบอยู่เฮาตำแต่ว่ามัน
ก็แซ่บอยู่คนตามแซ่บแล้วแซ่บ
เออตักงวดที่แล้วใครชวนผมกินแกงหน่อไม้เลย นี่บ้าน
เป็น
นี่ตั้ม
เป็นได้พ่อตำบักหุ่ง
ไม่ตู้
เป็นได้พ่อตำบักหุ่งแซ่บอยู่บ่ตำบักหุ่ง
รสมะนาวขวม
โอ้
เดี๋ยว
หลายคน
แต่ก่อนยอมรับว่ากินเปรี้ยวนะเคยกินเผือก๋วยเตี๋ยวนะรับตกตก
โดย
กินจะหมดชามหรอกตักมาใส่อีกอ่ะ
เออ
ทำไมมันไม่เปรี้ยว พอมาใส่เท่านั้นแหละโอ้โห
โดยโดย
ไม่สดน้ำเลย
เออ
โดยอ่ะเข้าไปพี่น้องเลยที่ซองยูทูบเบอร์แต่ละคนเนาะกินข้าวหัวผ้ากับพ่อกันได้คนในพี่น้องเนาะ ถือว่ามาพบมาพ่อหน้ากันมื้อนี้เนาะ
พวกเพิ่นกำลังกินข้าว
ใช้สาอันวัยรุ่นได้พอตู้
กินข้าวก่อน
ยังขอ
ผมจะปั๊บไปปั๊บมาดูพยากรณ์อากาศจะตกไม่ตก
นั่นแหละ
ดูบรรดาที่ก็มาถ่ายดูบาต้าถ่ายถนนก็แห้งนะว่ะมันน่าจะเข้ามาได้นะ ที่ตอนอะไร
โอเคกินข้าว
เรียกอะไร
ก่อนเนาะ
ไอ้ตะลานโต้เคลื่อนลื่นสไลด์เนี่ย
เมื่อพอโทรมามันนะตกมือ
กินน้องมวย
แห้งเออ
เอาเด้อแม่
ผมจะตกแต่ นั่นน้ำถังสี
ตาบ่มา
ตาลุงกินเอาดีกว่า
มินตาบ่กินบ่มินตา
มันอยู่ที่โซนพายุมาจากเวียดนามมันจะข้ามเพราะเวียดนามมันติดกับลาวเด็กมันไม่ติดกับไทยอ่ะ มันก็ข้าม
น้องเตี้ยน้อง
ข้ามลาวมาก่อนเข้าไทย
ซีเด้อ
มาเด้อปลาลุงมาสุขุสุขคนเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
พอมันเข้าเข้าลาวมาก่อนมันก็ไปท่วมเวียงจันทน์
ยังไม่รุดปากเลย
เอารถไป
น้ำจะมาทางไหนเหรอ หลักโผมาโลด
ไก่เชโน่สุดยอด
มันอยู่บ้านผมพระอาทิตย์มันขึ้นทางนี้มันตกทางนี้ มาทางนี้เอาหลง บ่าวตูนดูที่พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนบอกเดี๋ยวก็เลยคน เอฟ ซี ตอบว่ามันขึ้นด้านด้านเฉียงเฉียง บ้านน้องปลามันขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาก็ดูไอ้ตรงแสงแดดหรือเงาเนาะ ไอ้ที่ไอ้ที่ไปอยู่ไอ้โรงแรมอุทัยน่ะ
พูดเจ้าจะมากินกับแม่
เนี่ยมันส่งมาเต็มเลยเอ้าทำไมมันอยู่ใกล้ๆกันทำไมมันบนตะวันจะขึ้น ยังไม่เอา
เรียบตำหู
หลงสาม
บ่มี
ผมมาสามทีผมยังหลง
ลงมือลงมือลง
พ่อ พ่อพ่อบนทางแกบอกว่าให้มาตอนกลางคืน แต่ผมหลงเนี่ยไปถูกตำรวจจับก็หลงทาง ตอนนั้นมันมาได้ มันข้ามมาได้ แต่ตอนนี้มันขับมาได้ ถาม กาลเวลามันก็เปลี่ยนไปกฎหมายก็เปลี่ยนแปลง เหมือนบ้านอะไร บ้านอะไรล่ะบ้านเคอร์ฟิวใช่ไหม ก่อนสามทุ่มโบเรียก
ไม่ต้องเกรงใจได้พี่น้องแม่ตอนนี้
ประกาศเคอร์ฟิวแล้วชัดเลยเนี่ย ถ้าจะออกเข้าเกินเวลาก็ต้อง ขออนุญาต เหมือนตอนเป็นโควิดฝั่งไทยอะ ข้ามเขตไปเนี่ยต้อง มีใบอนุญาตจากต้นทางโอ้ย สรุปแล้วทั้งปีไม่ไปไหนหยุดมันแต่ในบ้าน
ถ้าทานบ่ได้แล้วเนาะเนาะ
อ่า เอาลืม
สพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิพักเบรกกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ไหนเก่ง
มาไหนไร
ชอบหรือว่า
ไม่มีที่
พี่น้องเลยตอนนี้ก็กินข้าวน้ำยามเที่ยงเที่ยงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเลย เพราะว่า อ่าหลายๆคนพี่น้องเลยกินก็แซ่บดีพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณน้ำเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมหรือว่าทาง อ่าพ่อกรแล้วก็ครอบครัวของน้องปลาเนาะขอขอบคุณขอบคุณน้ำหลายๆพี่น้องเลยที่เลี้ยงอาหารเนาะ อ่าขอให้เป็นอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็ง เบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวนะขอตัวไปก่อนพี่น้องเลยสบายดี